นักท่องเที่ยวจีนสุดผวา เกาะราวสะพานเอาตัวรอด หลังลมพัดพื้นกระจกปลิวกระเจิง ชายคนหนึ่งถูกทิ้งบนสะพานแขวนที่มีพื้นสะพานเป็นกระจกในแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีน หลังจากลมพัดกระโชกแรงด้วยความเร็ว 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จนทำให้แผ่นกระจกที่ปูพื้นสะพานปลิว ด้านหน่วยงานท่องเที่ยวในท้องถิ่นระบุว่าสถานที่เกิดเหตุดังกล่าวอยู่บนภูเขาผีเอียนมณฑลจีหลิน เป็นสะพานสูงจากพื้น 100 เมตร และเกิดเหตุเมื่อเวลา 12:45 น.เมื่อวันเสาร์ที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมา พนักงานดับเพลิง ตำรวจ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ และเจ้าหน้าที่ด้านการท่องเที่ยว ก็พาชายคนนี้ออกมาได้เมื่อเวลา 13:20 น.ก่อนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล และได้รับคำปรึกษาด้านสุขภาพจิตแล้ว แม้ไม่มีการรายงานว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บ แต่เหตุการณ์นี้ก็ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในโลกออนไลน์ของจีน ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตคนหนึ่งบอกว่า เพราะแบบนี้ไงเลยไม่กล้าไปเหยียบบนสะพานแบบนี้ ส่วนอีกคนบอกว่าสะพานนี้ไม่ได้ซ่อมนานเท่าไหร่แล้ว สะพานที่มีพื้นเป็นกระจกกำลังได้รับความนิยมอย่างสูง โดยเฉพาะรีสอร์ทบนเขาของจีน เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวที่ต้องการความแปลกใหม่และความหวาดเสียว